สวัสดีค่ะ ก็เมื่อวานนะคะ ตอนกลางคืนอาจารย์ก็มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของกิจการเนาะที่อยู่ในที่เปิดร้านแล้วก็ทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะเออเดี๋ยวนี้แฟนเดี๋ยวนี้จะบอกว่าถ้าเรามองว่าเจ้าของกิจการที่เป็นแฟนฝรั่งในต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวนี้คือแบบจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คือแบบไม่ธรรมดา <laughs> นึกออกใช่ไหมคือแบบว่าอืมประวัติเก่าพี่แกคือแบบทำงานถึงขั้นแบบการศึกษาแบบระดับปริญญาโทเนาะแล้วก็แบบทำงานเอกสารทำงานอะไรมาก่อนซึ่งแบบพี่แบบจากเดิมที่เขาทำหน้าที่การงานเป็น official ระดับบิ๊กบิ๊กเนาะแต่ว่าอืมนางเปิดร้านนวด <laughs> แล้วลงมือนวดเองด้วยนะ <laughs> โอ้คือแบบอืมคือแบบเออเขาก็เล่าให้ฟังว่าคุณนุ้ยหนึ่งสองสามเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะรูปแบบขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้นะเออจริงๆแล้วเออจริงๆกระบวนการเอาเด็กแบบไปแบบถูกต้องตามกฎหมายหนึ่งคือร้านคือคีย์สำคัญเนี่ยคือร้านต้องมีเขาเรียกว่าร้านต้องมีความสามารถในการเอาไปก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้วประเทศที่คือไม่นับรวมพอพอเราไปทำผิดนะแต่จริงๆคือคือคือถ้าถ้าถามคนทำงานจริงๆเนาะคือเราเป็นคนทำงานเขาก็เป็นคนทำงานเนี่ยมันมันคุยกันอ่ะมันแป๊บเดียวแล้วมันมันฟังแล้วมันเข้าใจนึกออกใช่ไหมคือต่างคนต่างเป็นคนทำงานอะแต่แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนเหมือนตั้งแต่สมัยก่อนอะถามว่ามันมันยุ่งยากไหมงานเอกสารระหว่างประเทศงานเอกสารของต้นทางคือถ้าต้นทางเขาเสียภาษีถูกต้องต้นทางเขามีสิทธิ์จ้างจริงๆอาชีพอย่างพวกกลุ่มนวดหรือว่ากลุ่มอาหารไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นเฉพาะเจาะจงของคนไทยอยู่แล้วซึ่งซึ่งมันมีความสามารถในการข้ามประเทศได้เอาพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะแต่แต่แต่ต้นทางจะต้องแบบจะต้องเป็นแบบต้นทางที่เสียภาษีคือหมายความว่าคือทุกประเทศอ่ะมันมีกฎหมายตัวหนึ่งอยู่แล้วในการ support ผู้ประกอบการ support ผู้ประกอบการที่ทำถูกต้องแล้วก็ถ้าเกิดว่าโอเคคุณประกาศแล้วแรงงานคุณไม่ได้จริงๆคุณก็คุณก็ถึงจะมีสิทธิ์เอาเข้ามากระบวนการมันถึงนานถึงช้าแล้วโดยปกติเอ่อทางบางภาคแล้วกันเนาะเขาก็ทำเป็นเหมือนลักษณะที่มันผิดกฎหมายไปพอมันผิดกฎหมายไปทุกอย่างเราก็จะแบบจะโดนเอ๊ะอะทำไม ทำไมผู้หญิง ทำไม เอ๊ะ ทำไมโดนตรวจบนเครื่องการบินไทย <laughs> ทำไมโดนตรวจจาก เอ่อ ตอนที่เกตตม.เขาไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ย พอ พอมันมีผลแบบเนี้ย มัน มันก็เลยมีผลตามมา อ่ะ ซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังของ ของงานอะไรพวกเนี้ย มัน มันมีปัญหาพูดอย่างนี้แล้วกัน แต่ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าตามตอกออกตามประตู คือจริงๆชีวิตมัน declare กันด้วย declare แปลว่าสำแดงเนาะ declare กันด้วยเอกสารอยู่แล้ว fighting กันนั่นเอกสารอยู่แล้วนะคะ คือ คือแล้วก็เวลาทำอะไรให้มันทำแล้วมันถูก objective คือ objective ก็คือวัตถุประสงค์นะคะ มัน มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น อ่ะ พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอน ตอนที่คุย คุยกันกับแกก็คือหมายความว่า หนึ่ง สอง สาม ก็แกก็ไม่เคย ก็ ก็อะไรยังไง คือแบบเรา เราก็บอก อ่า อ่า หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆอย่างเราอะ อย่าง อย่างตัวอาจารย์เองอะ เออ อาจารย์อาจจะมีประสบการณ์กับบางประเทศที่แบบว่านักเรียนหนึ่งสอง แต่ว่าบางประเทศอาจารย์ก็เออเออใหม่อยู่ค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่โดยหลักการอ่ะ มัน มันใช้คล้ายๆกันหมดอยู่แล้วนะคะ คือมันไม่ได้ยากมาก จะบอกว่าเรื่องเอกสารบางทีอ่ะ เออ มัน มันอาจจะยุ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ยาก นึกออกใช่ไหม มันอาจจะยุ่ง แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ยาก เพราะว่าถ้าคำว่ายากหมายความว่าทำไม่ได้ คือ คือมัน มันอาจจะไม่ได้ทำง่าย แต่ว่ามันไม่ได้ยากเกินไปที่จะทำไม่ได้ นึกออกใช่ไหม แต่ว่ามัน มัน มันวุ่นวายไหม มันวุ่นวายประมาณหนึ่งเลยนะคะ ก็ ก็เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ดังนั้นเนี่ย เออ แล้วก็อีกเคสหนึ่ง เรื่อง เรื่อง เรื่องวันนี้ขอ ขอเข้ามาลุกเคสนวดแล้วกัน หนึ่งนะคะ เออ น้องบางคนที่ เออ เป็นผีน้อยที่อื่นมา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เขาประสานงานมา แต่บอกว่าประเด็นที่หนึ่ง เอ่อ การมาเรียนก็ต้องมาเรียนจริงๆนะคะ เราไม่ขายใบนะคะ มันผิดกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็สอง เด็กก็ไม่ได้ความรู้จริงๆ อันนี้ขออนุญาตบอกเนาะ สอง คือ คือถ้าติดต่อประสานงานมาว่าให้อาจารย์ช่วยแนะนำให้ อาจารย์ก็แนะนำในสิ่งที่ควรจะเป็นไป เพราะว่าจริงๆก็คือคุณ คือหมายความว่ามันติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่แรกแล้วอะ แต่ แต่เราก็คุยกันแบบชัดๆเจนๆตรงๆ แล้วบางทีอาจารย์ก็ไม่รู้ว่า คือคุณเป็นผิดกฎหมายมาตั้งหลายปีเนี่ย เออ ถ้าคุณจะเซตหมาย set zero ใหม่อ่ะ คุณก็ควรทำให้มันถูก เนาะ คือเราไม่สามารถไป judge ใครได้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือแค่แนะนำให้ได้แค่นั้นนะคะ คือคุณจะเลือกแบบไหนก็ก็เรื่องของคุณแล้วกันเนาะ ก็ก็มีโอกาสก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ อย่างอย่างนวดเราก็เราก็มีคลาสที่จะเปิดนะคะ ก็หรือว่าถ้าอยู่เชียงรายมีอาชีพอยู่แล้วก็เข้าเข้ามาคุยกันอย่างนี้จะดีกว่านะคะ ก็มาฝากไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ก็ เราว่าเราเราเจอหน้ากันเราคุยกันหรือว่าแวะมาเที่ยวแวะมาหากัน อย่างเงี้ยนะคะ คือสบายใจทั้งคู่ ตอนนี้หน้าตาอาจารย์ยังดีอยู่นะคะ เอ ไอ ยังจับไม่ได้ยังไม่โดนหลอกลวงนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งสองสามปีเทคโนโลยี เอ ไอ จะมานะคะ อันนั้นจะน่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆ แล้วก็แบบ คืออาจารย์จะบอกไว้เลยว่า งานออฟฟิศอะจะมีปัญหา แต่งานที่มันเป็นภาคบริการยังยังน่าจะมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างอย่างอาจจะอย่างอย่างเมื่อวานที่คุยกับพี่เขาที่อยู่ต่างประเทศสุดๆเนี่ย พี่ก็เป็นเจ้าของกิจการเองเริ่มจากทำอะไรไม่เป็นเลย ทำเองคนเดียวหมดก็ มันมันมันจากจากคนนั่งออฟฟิศดีๆนะออฟฟิศบริหารดีๆนะแล้วตำแหน่งสูงมากด้วยนะ เป็นคนนวด <laughs> เออแต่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 นางก็เก่งอ่ะเอาพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วก็บอกคุณนุ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยคือ คือเขาคุยกับคนหลายคนมาแต่ว่าเขาบอกว่าเอออยากอยากให้ช่วยสกรีนให้ดีกว่านะคะ เราก็โอเคเพราะว่าคือเราทำงานด้วยความที่ว่าเราเราเจอกับเด็กเราเจอกับคนเราเจออะไรเราช่วยกันอ่ะ มันก็โอเคกว่าเนาะ โอเคสวัสดีค่ะ